ตัวเต็มของ Black Clover ในตอนที่สามร้อยสามสิบหกมีชื่อตอนว่าศัตรูคนสุดท้าย โดยที่เริ่มต้นเนื้อหามาที่อาณาจักรโคเวอร์ในตอนนั้นก็จะมีเสียงนินทานะว่าจักรพรรดิเวทมนต์เขาจะเป็นศัตรูกับพวกเราได้ไงเพราะเขาคือชายที่เสี่ยงชีวิตช่วยเหลือพวกเราทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดพูดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนั้นถ้าเกิดมันเป็นเรื่องจริงแล้วก็หลังจากนี้อาณาจักรแห่งนี้จะเป็นยังไงต่อไปกันล่ะ ตัดภาพมาที่ห้องโถงในปราสาทในตอนนั้นยูโน่นั้นก็ได้กลับมาแล้วก็ได้เห็นนะว่าเหล่าหัวหน้านั้นก็ได้ยินฟังเรื่องราวนะฮะจากพวกของโนเอลนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างซึ่งเมื่อเหล่าหัวหน้าหน่วยได้ยินแบบนั้นก็เลยบอกนะว่าเข้าใจแล้วดูเหมือนว่างานฉลองที่จัดขึ้นเพื่อแอตตาเนี่ยมันกลับกลายเป็นเรื่องราวแบบนี้ไปซะแล้วแต่ว่าฉันก็ยังไม่อยากเชื่อเรื่องราวพวกนี้หรอกนะ ยามีที่มีสีหน้าเคร่งเครียดในตอนนั้นก็เลยบอกนะว่าตอนนี้แอตตาตายแล้วจริงหรือเปล่านัก โดยที่หลังจากที่พูดจบนักนั้นก็ได้ออกไปจากเงามืดและเขานั้นก็ได้อธิบายนะว่าความสามารถของเขาเนี่ยคือพลังที่สามารถเข้าไปอยู่ในเงาของคนที่เขาเลือกได้แต่ว่าในตอนนี้แอตตาเนี่ยเขาอาจจะอยู่ในโลกอื่นอยู่ที่ไหนสักแห่งที่ห่างไกลหรือแม้กระทั่งตอนนี้แอตตาน่าอาจจะอยู่ในทวีปอื่นหรือแม้กระทั่งเขาตอนนี้อาจจะตายไปแล้วก็ได้ เหล่าหัวหน้าหน่วยไม่ได้ยินแบบนั้นก็เลยคุยกันต่อนะว่า ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยฉันก็จะพูดหรือเปล่าว่าอย่างน้อยจูเลียสนั้นก็ปลอดภัยหรือว่าฉันควรจะเรียกว่าลูเซียสคนที่เป็นศัตรูของพวกเรามากกว่า ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจักรพรรดิเวทมนต์น่ะจะเป็นคนที่มีสองบุคลิกในร่างเดียวกันมันเหมือนกับช่วงเวลาก่อนหน้านี้ที่มีเอลสิงร่างและถ้าเกิดว่าเขาคือหนึ่งในคนของตระกูลโซกราติสแสดงว่าเขานั้นก็ต้องมีความเกี่ยวข้องกับ Dark Triad ที่มีเป้าหมายที่จะได้ครอบครองโลกใบนี้ตอนนี้เขามีเวทมนต์ของลูซิเฟอร์และก็จักรพรรดิเวทมนต์และในตอนนี้ก็มีร่างกายที่แข็งแกร่งและสามารถใช้เวทมนต์กาลเวลาได้ ยูโน่ที่เข้ามานั้นก็เลยพูดเสริมนะว่าการที่พวกเราออกไปสำรวจการกระทำของพวกปีศาจนะมันมีพวกปีศาจระดับสูงนั้นคอยเฝ้าอยู่ที่อาณาจักรสเปซ เห็นได้ชัดว่ากลุ่มปีศาจระดับสูงพวกนั้นมันถูกใช้เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจเพราะว่าในตอนนั้นจู่ๆพวกมันก็ถอยกลับแล้วก็หนีกลับไปทันทีเจ้าพวกนั้นทั้งหมดจะต้องถูกส่งมาจากลูเซียสเพราะฉะนั้นในตอนนี้มีความเป็นไปได้นะว่าเจ้าพวกนั้นได้สร้างประตูเชื่อมโยงสู่โลกปีศาจเอาไว้แล้ว พวกเหล่าหัวหน้านั้นก็เลยพูดขึ้นมานะว่าความสามารถเวทมนต์ของลูเซียสน่ะมันคือความสามารถทางด้านวิญญาณที่เข้าใจยาก และจากที่พวกเราได้ยินมาพลังที่เขานั้นใช้กับซิสเตอร์มีความเป็นไปได้นะว่าเวทมนต์ของเขามันสามารถทำให้เขานั้นจัดการกับวิญญาณของคนอื่นได้และเจ้าพวกนั้นก็จะโจมตีพวกเราในเจ็ดวัน โดยที่ยูโน่ไม่ได้ฟังแบบนั้นเนี่ยเขานั้นก็ได้นึกถึงภาพในอดีตระหว่างเขาแล้วก็แอตตาตลอดมาซึ่งยูโน่เขานั้นก็พูดออกมานะว่าสำหรับฉันเจ้านั้นต่างหากที่อยู่นำหน้าฉันเสมอ และถ้าเกิดว่าแอตตานั้นตายจริงและถ้าเขาจะไม่กลับมาอีกแล้วฉันน่ะก็ยิ่งมีเหตุผลที่จะต้องแข็งแกร่งกว่าแอตตา ตัดภาพกลับมาที่อดามาเล็กเขานั้นกลับมาหาลูเซียแล้วก็บอกนะว่าฉันน่ะไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเวลาแค่ปีเดียวมันจะทำให้มนุษย์ได้แข็งแกร่งได้ขนาดนั้นเจ้ายูโน่นั้นสามารถฆ่ากลุ่มปีศาจระดับสูงได้ในพริบตา แต่ว่าลูเซียนั้นก็ไม่ได้สนใจแล้วก็บอกนะว่า ในทุกคำทำนายนับหมื่นของฉันน่ะมันมีเพียงอนาคตเดียวเท่านั้นที่เจ้าพวกนั้นได้เปรียบและในตอนนี้กุญแจสู่อนาคตน่ะนั่นก็คือเขาผู้ที่มีกิโมสองเล่มทั้งจากอาณาจักรโคเวอร์และก็อาณาจักรสเปซผู้ที่ถูกเลือกโดยซิลและเป็นทายาทอาณาจักรสเปซ ยูโน่เพื่อความสงบสุขของโลกใบนี้แล้วก็ฉันจะเป็นคนที่บดขยี้แกเอง ส่วนทางด้านยูโน่นี่ก็ได้พูดเหมือนกันนะว่าลูเซียสฉันจะเอาชนะนายและกลายเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ และในหน้าสุดท้ายนั้นก็ได้ตัดภาพไปที่ชายหาดที่เราจะเห็นแอตตานั้นนอนจมกองเลือดนะฮะพร้อมกับชายปริศนาที่เดินเข้ามาซึ่งเขาเนี่ยแต่งตัวเหมือนกับคนญี่ปุ่นแล้วก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่ยามีเขานั้นก็มาจากอาณาจักรอื่นที่เหมือนกับญี่ปุ่นเหมือนกันนะฮะ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าในตอนนี้แอตตาเนี่ยอาจจะกำลังอยู่ที่บ้านเกิดของยามีก็เป็นได้ โอเคและเนื้อหาของ Black Clover ในตอนนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ